One one two one two three one
คนหาว่ามีแฟนมาจากลบสายตาฉันมันไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ
ก็เธอไม่เคยได้ยินเพราะฉันไม่รู้
ขอเสียงหน่อย เบาเกินไหม
ไม่ได้ยินเลยเฮ้ย
ถ่ายให้เต็มตัว
มือใครน้องก็มือเจ็บมีใจฉันถือให้ ก็มีเท่านั้น
รีวิวประกอบด้านหลัง
ใจเสื้อเลย
ทุกที
มันกะว่าจะมากิน
ทำร้ายใครเลยไม่ได้คิดว่าตัวเองดังหรือว่าเป็นคนร้ายใจเพราะฉันแค่ใจร้ายฉันแค่ใจร้าย
คนเมื่อไหร่วะ
ตัวเองใจอย่าไปทำร้ายคนอื่นก็ไม่ได้คิดว่าจริงจังก็ไม่อยากทำร้ายใครและไม่ได้คิดว่าตัวเองดังหรือว่าเป็นคนร้ายใจฉันแค่ใจร้ายฉันแค่ใจร้ายเพื่อนเกิดในใจใจไปทำร้ายคนอื่นคุณรู้ดี
ไปน้ำยุ
ว่าตัวเองดีไม่พอ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ได้
พลาดช็อตไหนหรือเปล่าพลาดช็อตไหนหรือเปล่า พลาดช็อตไหนหรือเปล่า
ที่พลาดมันขับมอเตอร์ไซค์กลับมาหัน
ฉันรู้ดี ฉันจะดีให้พอ และในวันที่ฉันพร้อม ยอมรับใคร
พระเอกจริง
กันตลอดไป พูดทำยังไงที่ฉันแค่พูดตรงๆใจที่ฉันแค่พูดตรงๆออกไปที่ฉันแค่พูดตรงๆออกไปเท่านั้น
ท่อน
ตรงกับใครตรงกับใครนะพูดผิดด้วย
เรื่องเป็นอย่างนี้พูดไม่ออกสักวิธีที่ฉันไม่ยอมกับน้ำหรือใครจะว่ายังไงก็ตามใครจะว่ายังไงก็ตามงั้น
อะไรตามนะอะไรตามนะ
ไม่ได้คนจะเร็วไม่ได้คนจะร้าย
คน นะ
คนไหนจังหวะนี้ตั้งนานแล้ว
มือเศร้าตาเลย
ไม่คิดว่าตัวเองดังหรือว่าเป็นคนร้ายจะฉันใจร้ายฉันใจร้าย
กางเกงว่าเล่นเลยกางเกงว่าหน่อย
ยังต้องโหลดกว่านี้
เกงต้องโหลดยังไม่เห็นบ็อกเซอร์เลย ไม่เท่เลยอ่ะพี่อาร์ตว่า
ฉันใจ
อยากดูอะไรได้ดูหมดเลย
ถอดเกงเลยถอดเกงเลย
โอ้โหไม่ใหญ่อันนี้
เอาแล้วดิวะ
ไม่ได้
กูไม่
เล่ไม่ช่วยเพื่อนเลย
ไม่ได้เตรียมมา
ไม่เตรียมมา
มาแล้วมาแล้ว
ทำไมปวดเอวหรือเปล่า ปวดเอวไหม
ไม่ปวดเรื่องนี้
ท่าเจ๊นี่ท่าเจ๊เลยไม่ใช่
เอาต่อดิ
เออเสียงอะไรนะ
มันนานเหลือเกิน
นี่คนออกปากเลย
เอาบุหรี่จี้ตูดทำไม
เดี๋ยวไปตามหาแฟนก่อน พวกเพื่อนเขากลับหมดแล้วนะ